เริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง จากจุดหยุดนิ่งแสดงว่า u เป็นศูนย์เราก็ไปตรงไปดูกราฟด้วย u เราอยู่ไหน เริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งนี่เลย u เรา u เราอ่ะเป็นศูนย์จนกระทั่ง มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะจนมีความเร็วเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเมตรต่อวิ ยี่สิบเมตรต่อวิ ตรงนี้คือความเร็วปลาย ยี่สิบตรงนี้ก็คือ v อ่าในเวลา สี่สิบ วินาที ตรงนี้โจทย์บอก t เรามา เพราะฉะนั้น t ก็คือช่วงไหน นี่ช่วงนี้นะ ช่วงที่เปลี่ยนจาก u เป็น v นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ t เราก็จะได้เป็น สี่สิบ วินาที อ่ะจากนั้นบอกว่าแล้วแล่นไปต่อไปด้วยความเร็วลดลงอย่างสม่ำเสมอ มองกราฟออกใช่ไหม อันนี้คือช่วงแรกใช่ไหมครับ สีเขียวเส้นสีเขียวคือช่วงแรก คราวนี้บอกว่าแล้วแล่นต่อไปด้วยความเร็วลดลง ลดลงเนี่ยคือสีนี้ นี่เลย นะเราต้องอ่านกราฟให้เป็น ลดลง อย่างสม่ำเสมอด้วย จนกระทั่งเป็นไงครับ จนกระทั่งหยุด หยุดแสดงว่าความเร็วปลายอยู่นี่เลยนะ หยุด จนกระทั่งหยุด หยุดปุ๊บ เป็นศูนย์เลย v เป็นศูนย์เลย ในเวลาร้อยวินาทีทั้งหมด เพราะฉะนั้นร้อยวิก็คือ t นะครับ ช่วง t ที่มันเคลื่อนที่ลง จงหาข้อไก่หาอะไร หาความเร่ง ของรถคันนี้ เวลาเราหาเราต้องหาสองช่วงใช่ปะ ช่วงสีเขียวก่อน ช่วงสีเขียวความเร่งจะเป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวก ช่วงสีชมพู เป็นลบ สูตรความเร่งว่าไง ความเร่ง A อันนี้ให้เป็น เอ หนึ่ง แล้วกัน อันนี้เป็น เอ สอง หา เอ หนึ่ง ก่อน ความเร่ง เท่ากับอะไรครับ ความเร็วปลายลบกับความเร็วต้นใช่ไหม ความเร็วปลายเราได้เท่าไหร่ ยี่สิบ อ่า ช่วงขึ้นนะ ก็เป็น ยี่สิบ ลบความเร็วต้นก็คือ u เป็น ศูนย์ ส่วนด้วยเวลาเวลาเราเขาให้มาแล้วเท่าไหร่ สี่สิบเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสี่สิบลบศูนย์ หลุดแล้ว ตัวนี้เราก็ได้เท่าไหร่ครับตัดเลย ศูนย์จุดห้า นะหนึ่งส่วนสอง ก็สอดคล้องกับกราฟเราเพราะว่าคำตอบที่เราได้เป็น ศูนย์จุดห้า เป็นบวก เส้นสีเขียวเราเป็นบวก เอ หนึ่ง อ่ะ โอเคนะได้ ต่อมา เอ สอง ต้องเป็นลบแน่นอนก็คือความหน่วง นี่ข้อกอนะ หา เอ สอง จากอะไรครับ V เราเป็นอะไร V เรา เป็นศูนย์ ลบกับ เท่าไหร่ U เราเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ ส่วนด้วย ตัวนี้เวลาก็เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยลบ ลบศูนย์ได้ไหม ไม่ได้นะต้องหนึ่งร้อยลบเท่าไหร่ ลบสี่สิบแสดงว่าช่วงเนี้ยของเราคือเวลาเท่าไหร่ถามก่อน ทีตรงนี้เราได้เท่าไหร่ หกสิบนะ ช่วงเวลาที่มันลง หกสิบ อ่าเพราะนั้น เอ สอง เราก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับลบยี่สิบ ส่วนด้วยหกสิบ อืม ตัดเลย หนึ่งส่วนสามติดลบเพราะนั้น เอ สอง ก็ได้ ลบ ศูนย์จุดสามสาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร่งติดลบนะครับในช่วงที่สอง อ่านั่นในนี้ก็จะใช้สีเขียวแทน ศูนย์จุดห้า ใช้สีชมพู แทนติดลบ เอาเรื่องอยู่ข้อนี้ ขอไข่หาอะไรระยะทางทั้งหมดก็ใช้พื้นที่ใต้กราฟเข้าไปดิ ไปช่วย เป็นรูปอะไรพื้นที่ใต้กราฟ สามเหลี่ยมนี่ไงเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าเพราะนั้นพื้นที่ใต้กราฟสามเหลี่ยมว่ามา อ่าเพราะนั้น S เรานะหาจากพื้นที่ ใต้กราฟ เพราะนั้น S เราก็เป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย สูง ยี่สิบเรียบร้อยตรงนี้ก็ตัด S เราก็จะได้เป็น หนึ่งพัน เมตร นะขอไข่จบ ขอควายความเร็วเฉลี่ย หาจากกราฟเลยหาเวกเตอร์ V ความเร็วเฉลี่ย V average ด้วยเฉลี่ย อ่ะข้อคอสูตรความเร็วเฉลี่ยก็เป็นอะไรครับ V average ใช่ไหมเท่ากับ S ส่วน T S เรารู้แล้วนี่ เฉลี่ย S ได้เท่าไหร่ หนึ่งพัน จากข้อเมื่อกี้ขอไข่ ส่วนด้วยเวลาเวลาเราหารเท่าไหร่เวลา ความเร็วเฉลี่ยแสดงว่าเวทต้องคิดที่เวลาทั้งหมดเลย จากศูนย์ถึงอะไร หนึ่งร้อย ก็คือหารหนึ่งร้อยนั่นเอง ตัวนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบ นะ V ก็ตอบ สิบ เมตรต่อวินาที โอเคไหม อ่ะแตกแรงได้ไหมแตกแรง อันนี้คือ สามแรง แตกแรงแนวแกน x แกน y อันนี้สิบนะ แรงรับเราคือสิบ มุมชิดแกน x ให้แกนนั้นเป็นไซน์หรือคอส คอสก็เป็นเท่าไหร่สิบ คอส สามเจ็ด ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ สิบ ไซน์ สามเจ็ด ยี่สิบแรงรับอ้าวยี่สิบแรงรับ ชิดมุมแกน x ต้องเป็นคอสก็เป็นเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบคอส ห้าสาม บนขึ้นมาก็ต้องเป็นอะไรครับ แกน y ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ ไซน์ห้าสาม ด้านล่างต้องแตกแรงไหมไม่ต้องแนวดิ่ง สี่สิบเลย เราก็ไป หาแนวแรง ทั้งแกน x แกน y แกน x ก่อนแกน x ก็เป็นอะไรครับซิกมา f x เวลาสอบ ดูดีๆนะแรงติดลบไม่ได้นะถ้าติดลบเราต้องสลับข้างนะอย่าไปตอบติดลบนะ อ่ะตรงนี้เราจะตั้งตั้งว่าไง ข้อนี้ นี่คัดโจทย์มาจากท้ายบท อ่ะตรงนี้เราจะตั้งว่าไงครับ อ่ะ อาร์ เอ็กซ์ นะก็จะได้เป็น สิบ คอส สามสิบเจ็ด นี่นะตั้ง ลบกับแรงตรงข้ามก็ลบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ คอส ห้าสาม ใบให้ คอส สามเจ็ดเท่าไหร่ คอสสามเจ็ดก็เอาไซน์ห้าสามมาตอบ ก็เป็น สี่ส่วนห้า คอสห้าสามอ่ะ คอสห้าสาม ก็เอาอะไรเอาไซน์สามเจ็ดมาตอบ ไซน์สามเจ็ดได้เป็นสามส่วน ห้าโอเค อันนี้ กลับไปหาเองนะที่บ้านนะ ใบให้แล้วตรงนี้ ซิกมา เอฟ วาย เท่าไหร่ ซิกมา เอฟ วาย แรงด้านบน ต้องชนะข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหม แรงบนกี่แรงเนี่ยสองแรง นี่ สิบไซน์สามเจ็ดกับเท่าไหร่ ยี่สิบไซน์ห้าสาม สองแรงก็ต้องเอามาทำอะไรกัน บวกกันเพราะแนวแรงมันขึ้น บวกไม่มีปัญหาแล้วตรงเนี้ย สิบไซน์ สามสิบเจ็ด บวกกับยี่สิบไซน์ ห้าสิบสามอันนี้เราอาจปีกาไว้เลยก็ได้แล้วลบกับแรงตรงข้ามคือสี่สิบ ได้เสร็จแล้วมาทำอะไรต่อ เรายุบ x ยุบแกน x แกน y แล้วอะยุบแรงแล้วมันก็จะตั้งฉากใช่ปะใช้ปีพีทาโกรัสไปแก้ ก็จะได้คำตอบ อย่าบอกนะว่าลืมลงหม้อมาแล้ว ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่นะ อืม ได้เนาะ แล้วก็หาเวลานั้นเราก็หาทั้งในแนวแกน x แกน y แต่นี้ไม่รู้ว่าแรงอ๋อรู้แล้วว่าเราเอาตัวนี้เราเอาตัวตั้งใช่ไหม สิบคอสสามเจ็ดแรงต้องไปทางไหนแกน x ต้องไปขวามือแน่นอนเลยเพราะมันชนะ แรงที่เราได้ต้องเป็นแบบนี้ นี่เลยแกน x เรานะที่เราหา เอฟ เอ็กซ์ มาเท่าไหร่ ส่วนแกน y แรงขึ้นชนะรูปที่ได้ต้องเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือซิกมาอะไรครับ เอฟ เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ อันนี้ซิกมา เอฟ วาย ได้เท่าไหร่ปึ๊บแล้วก็มาหาแรงลัพธ์ แรงลัพธ์เราอยู่ไหน แรงลัพธ์เราอยู่นี่เลย ตรงเนี้ยคือคำตอบเรา ซิกมา F เท่าไหร่ ไม่งงใช่ไหม ได้ อืม แล้วก็แตกเวกเตอร์เหมือนกันเลยเนี่ยลองทำตรงนี้บ้างนะ แตกเวกเตอร์ ครั้งหน้าโหวตเรื่องอะไรที่อยากให้ติว ง่ายครั้งแล้วล่ะก่อนสอบปลายภาค เอาเรื่องอะไร
มีใครจะเอาเรื่องอะไรไหมหญิงนะว่าไงหญิงก่อน
อ่ะ กัญชยะ เรื่องอะไร กัญชยะ หลับแล้ว
เอา
หลับแล้ว
เอาทฤษฎีบทล่าสุดไหมคะ
ไอ้บทที่สามอะมาสเตอร์
บทที่สามเจาะเลยเรื่องไหน เจาะเลยหัวข้อไหน
เออ
อ่าเจ้าแบมด้วยนะ เอา เอา
จำไม่ได้จำหัวข้อไม่ได้อะ
เอ่อกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน ทฤษฎี แล้ว
เออ
เอาเอาแนวทฤษฎีเลยมาสเตอร์เอาทฤษฎี
ก็ แรงเสียดทาน
จ๋าๆเลยอะ
ทฤษฎีเลยใช่ไหม ทฤษฎีเรายังไม่ค่อยเจอ
ใช่เพราะหนูอะไม่ได้ทฤษฎีเลยอะ
ขอแบบสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือขอแบบโจทย์เน้นที่แบบมันจะมาแปลกๆ
เอาเอาแนวกระจายเลยใช่ไหม เอาแนวอย่างละข้อสองข้อแต่ครอบคลุม
ใช่ใช่
ขอแล้วก็ขอแบบแปลกๆมาสักข้อสองข้อเผื่อเจอ
แปลกๆใช่ไหมงั้นต้องเน้นพวกสสวทเข้ามหาลัยแล้วถ้างั้นนะดึงได้ โอเค จะได้ย้ำโจทย์ให้บทสามทฤษฎีด้วยใช่ไหม ได้ได้ตามนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้แนวดิ่งต้องเก็บแล้วนะ แนวดิ่งแทบไม่ต้องทวนแล้วนะ เพราะบอกคิดไปหมดแล้ว แล้วการแตกแรงข้างหน้าจะมาย้ำให้ บทสาม ต้องสี่แล้วนะ ครั้งหน้า ถ้าไม่ไม่สี่นี่ไม่ต้องมาเรียนแล้วนะเรียนต้องพัฒนาเพิ่มขึ้น
อ๋อ แม่ ใจร้ายมากเลยมาถ้าพูดอย่างเงี้ย
ต้องต้องเก็บเอาก็จริงๆต้องต้องได้แล้ว ต้องเก็บเกรดกันแล้ว สองหน่วยก็ได้เยอะขึ้น อืม โอเค ครั้งหน้าจะอัดไอ้นี่ให้ เราสอบแค่สองบทใช่ไหม สอบ แนวดิ่ง สอบแล้วก็บทที่สาม
แต่เขาคิดว่าคะแนนเก็บเขาแบบ
อืม
งงมาก
อ่ะ โอเค ครั้งหน้าเจอกันครับ ออนไลน์
มาสเตอร์สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ออนไลน์ ในคอร์สโอเค เจอกัน ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ